สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์โด่งกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกิจกรรมกลางแจ้งของเรานะครับ วันนี้นะครับ เราจะรวมทักษะทั้งสองทักษะนะครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายและการทรงตัวนะครับ อยู่ด้วยกัน ชื่อเรื่องว่าการเดินต่อเท้า วิ่งซิกแซกและกระโดดขาเดียวนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับมาสเตอร์โด่งอยากให้เด็กๆนะครับ ไปเต้นประกอบเพลงกันก่อน เพลงนี้มีชื่อว่า If you have you know clap your hand พร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
ต่อไปนะครับ เราเข้าสู่ท่าการบริหารของเรานะครับ มีวันนี้มีทั้งหมดสองท่านะครับ ท่าแรกนะครับ เรียกว่าท่าแตะหัวไหล่นั่นเองนะครับ แยกเท้าออกเล็กน้อยนะครับ ใช้มือผายมือขึ้นนะครับ หงายฝ่ามือขึ้นแล้วแตะนะครับ อ่า พร้อมแล้ว ten time นะครับ one two three four five six seven Eight nine ten อ่านะครับต่อไปท่าที่สองของเรานะครับให้เด็กๆเอ่อใช้มือนะครับจับไว้ที่เอวนะครับยกเท้านะครับสลับซ้ายและขวาทั้งหมด ten time นะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรากันแล้ววันนี้นะครับเราจะรวมทักษะสองทักษะนะครับไว้ด้วยกันคือการ ทรงตัวและการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองนะครับอ่านะครับ เรื่องนะครับการเดินต่อเท้าวิ่งซิกแซก และกระโดดขาเดียวนะครับอ่าอุปกรณ์ของเรานะครับให้เด็กๆนะครับมีเส้นหนึ่งเส้น นะครับเส้นตรงๆแล้วเสร็จแล้วต่อมาด้วยขวดน้ำ นะครับ แล้ว จุดที่สามนะครับเป็นการกระโดดให้เด็กๆกระโดดสักห้าทีขาเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเด็กๆนะครับดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โดงก่อนหนึ่งรอบนะครับ อ่าเราจะเริ่มจากด้านนี้นะครับแล้วเราเดินบนเส้นนะครับเดินต่อเท้าช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับเมื่อมาถึงจุดที่เราวางขวดน้ำนะครับให้เด็กๆซิกแซกนะครับวิ่งซิกแซกนั่นเอง อ่าเสร็จแล้วมาถึงจุดนี้แล้วนะครับให้เด็กๆนะครับกระโดดขาเดียวนะครับ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เราจะกระโดดกลับนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ซิกแซกกลับนะครับ อ่ามาถึงจุดสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราเดินไปข้างหน้าคราวนี้เราต้องถอยหลังกลับนะครับ เหยียบเส้นต่อเท้าเหยียบเส้นนะครับช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งรอบที่สองด้วยกันนะครับให้เด็กๆนะครับเดินต่อเท้านะครับช้าๆนะครับกางแขนก็ได้ไม่ต้องกางแขนก็ได้นะครับช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมาถึงขวดน้ำของเรานะครับให้เด็กๆซิกแซก นะครับ อ่า เมื่อมาถึงจุดแล้วนะครับคราวนี้เราจะ กระโดดขาเดียวนะครับ อ่าช้าๆนะครับเด็กๆช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ อ่าเสร็จแล้วเราซิกแซกกลับนะครับ แล้วคราวนี้เราเดิน ถอยหลังนะครับต่อเท้าเหยียบบนเส้นนะครับเท้าของเราต้องเหยียบบนเส้น ช้าๆนะครับช้าๆ ต่อไปนะครับเราจะมายืดกล้ามเนื้อด้วยกันนั่นเองนะครับท่าแรกนะครับให้เด็กๆนะครับใช้มือนะครับประสานกันไว้หงายฝ่ามือออกแขนตึงยกมือขึ้นนะครับอ่าและยกเอ่อส้นเท้าไปด้วยนั่นเองนะคะนะครับ พร้อมแล้ว ten time นะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปท่าที่สองนะครับให้เด็กๆนะครับ ก้มลงไปนะครับ แตะที่ข้อเท้าของเราโดยขาของเรานะครับชิดกันนะครับชิดกันนะครับก้มลงไปนะครับให้ได้มากที่สุดใช้ปลายนิ้วมือแตะปลายเท้าเรานั่นเองนะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งขออนุญาตมาบอกประโยชน์ที่เราได้รับในวันนี้นะครับหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่นะครับให้มีความประสานสัมพันธ์กันนั่นเองสองนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับคล่องแคล่วและแข็งแรงขึ้นสามนะครับเด็กๆสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้อย่างถูกต้องนั่นเองก่อนจบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านมากๆเลยนะครับในการช่วยน้องๆในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย